สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันนะครับกับรายการเราทำได้นะครับแน่นอนวันนี้ <laughs> แต่งตัวเต็มยศกันสักหน่อยเพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพในเมืองไทยที่ดีมากๆแล้วก็เจ๋งสุดๆเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะติดตามชมทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกสามารถติดตามกันได้ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปไลน์ทีวี ดอท คอม หรือถ้าหากว่าอยากดูผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่ slash topline ที วี ได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกระเป๋าหนังที่ทำมาจากหนังปลากระเบน แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรทำไมต้องแต่งตัวเท่ขนาดนี้เดี๋ยวได้ติดตามกันอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้มีวิธีการโหลดกับดอกจันสี่เก้าแปดห้าลูกทุ่งเหมา ไปดูกันก่อนเลยครับ
เงินเต็มเป้าบ่ซอยเขาพ่อบาท เรื่องกินถนัดละบ่ต้องออกปากส่วน สายตาสอดส่องหาแต่มองได้มวนพันอยู่ล้วนควรเป็นแขกบ่ได้รับเชิญวางตัวหน้าสันระเสิญ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของกระเป๋าหนังปลากระเบนนะครับซึ่งในอนาคตไม่แน่ดังระดับโลกอย่างแน่นอนนะครับกับเฮียอุยของเรานะครับคุณกิตติชัยรุจิเมธินีกุลครับสวัสดีครับเฮียอุยคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ โหได้เจอตัวของเฮียอุยเลยแหม
<laughs> ครับ
ทำธุรกิจนี้มานานหรือยังครับเกี่ยวกับกระเป๋าหนังปลากระเบนครับเฮียอุย
ประมาณสิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปี
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จตลอด
โอ้โหลำบากมากกว่าจะถึงวันนี้ <laughs> ลำบากมาก
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับกว่าจะสำเร็จขนาดนี้ได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะรู้ถึงที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาและความยากลำบากขนาดไหนกว่าจะสำเร็จขนาดนี้ได้นะครับแต่ตอนนี้มีเพลงเพราะๆรอคุณผู้ชมอยู่ครับคุณผู้ชมครับได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะได้รู้ถึงที่มาที่ไปนะครับของกระเป๋าหนังปลากระเบนกันสักทีว่าเฮียอุยเนี่ยบุกป่าฝ่าดงมากว่าสิบสี่ปี ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เฮียอุย
ใช่ครับผม
เออแล้วตอนแรกนี่จริงๆมันมีธุรกิจเกี่ยวกับการทำกระเป๋าหนังหนังตั้งหลายชนิดหนังวัวหนังนกกระจอกเทศหนังเอ่อหนังจระเข้ทำไมเราไม่ไปทำมาทำไมปลากระเบน
นะ พอช่วงหลังช่วงประมาณปี สี่สิบ นะครับ
ครับ
พอปี สี่สิบ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเศรษฐกิจ ล้มเอ่อฟองสบู่แตกครับผม
ฟองสบู่แตกเลยช่วงนั้นครับ
ก่อนหน้านั้นผมทำพวกเอ่อสินค้ากิมมิคพวกซองเอ่อของชำร่วยครับ
ก็ดูน่าจะไปได้ดีนะครับเฮียอุย
แล้วก็ใช่ฟองสบู่แตกก็เริ่มแย่
อ๋อ
ครับเริ่มแย่แล้วบังเอิญไปรู้จักช่างชุดหนึ่ง ที่เขาทำเกี่ยวกับพวกปลากระเบน
ครับ
ในช่วงนั้นก็ลำบากอยู่ก็เลยมาลุยกัน
ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลากระเบนอะไรสักอย่างเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยสักนิดเดียว
เรื่องของการประมงประเมิงอะไร
ไม่รู้เลยครับ
ตายแล้วแล้วมาจับในสิ่งที่เราไม่รู้เลยนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะเฮียอุย
ครับ เอ่อช่วงนั้นเป็นช่วงที่เอ่อทางประเทศจีนรัสเซียเขานิยมมาก
ครับ อืม
บังเอิญมีพี่เขาพี่สาวขายพวกกระเป๋าอยู่
อ๋อมีทางละ
นะครับ อ่ามีมองอยู่ว่า เออทางประเทศเขาชอบมากเลยได้หันเหมาทางนี้
ครับ อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมถามก่อนเลยไอ้ปลากระเบนเนี่ยผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ไม่รู้จักหน้าค่าตามันเพราะปลากระเบนเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีตั้งหลายชนิดใช่ไหมครับพี่อุย
ครับผมใช่โอ้เป็นร้อยพันร้อยสายพันธุ์เยอะมากครับ
แต่ที่จะ เออ เยอะมากแล้วเราจะเอาพันธุ์ไหนอะไรยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าเอาพันธุ์นั้นมาทำเป็นกระเป๋าได้ครับพี่อุย
เยอะมากเยอะมาก อ๋อมันอย่างนี้ครับ คือปกติเนี่ยปลากระเบนน่ะเกือบทุกชนิดจะมีด้านหลังเขาเป็นเอ่อเป็นมุกอะฮะ
ไหนสมมติอ่ะ
อ่า
นี่
ครับ
อันนี้เป็นแบบว่ายังไม่ได้มีการลงสี
นี่ฟอกอ่าฟอกเสร็จครับเขาเรียกฟอกเขียวครับผม
ฟอกเสร็จแล้ว อันไหนคือด้านหน้าด้านหลังนี่ด้านหลังเขาอืมเอาด้านหน้า
ด้านหน้านี่ด้านหน้าเลย ครับผมนี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง
เอ่ออันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับปลากระเบนตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นกระเพนจำหลอดฮะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นกระเบนจำหลอด
พอออกมาปุ๊บหนังของเขาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
อืมนี่คือคุณลักษณะพิเศษของเขา
ครับผม
อ๋อที่
ส่วนลักษณะนี้ก็คือเราไปทำสี
สีเสร็จเรียบร้อยเป็นแบบนี้
ครับผม
อืม
นะครับ
ชื่อพันธุ์ปลากระเบนอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
จำหลอด
กำหลอด
จำหลอด
จำหลอด
ครับผม
เป็นชนิดเดียวพันธุ์เดียวที่เราเอามาทำเป็นกระเป๋าได้
ไม่ไม่นี่นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ตัวนี้อีกคนละสายพันธุ์
เอาสองสายพันธุ์แล้วนะตอนนี้
ครับผมนี่กระเบนเอ่อในวงการเรียกกระเบนยาว
กระเบนยาว
เอ่อใช้อยู่ทุกวันนี้ในวงการเนี่ยประมาณสักเจ็ดแปดสายพันธุ์ฮะ
เจ็ดแปดสายพันธุ์จากกว่าห้าร้อยสายพันธุ์
ครับผม ใช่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 
ใช้ได้แค่เจ็ดสายพันธุ์
ครับที่นิยมใช้กันมาเจ็ดสายพันธุ์
แล้วอย่างที่เราใช้สองสายพันธุ์นี้คุณลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรครับ
เอ่อถ้าตัวนี้กระเบนยาวเนี่ยมุกเขาจะใหญ่กว่ากระเบนจำหลอด
อ๋อ
แต่โดยปกติผู้บริโภคคนที่ซื้อไปเขาจะไม่ค่อยรู้กันนอกจากผู้ผลิตเขาจะรู้กัน
แล้วอะไรแพงกว่ากันครับพี่อุ้ย
กระเบนยาวแพงกว่าเยอะครับ
เนี่ยแหละครับถ้าหากว่าใครจะซื้อกระเป๋าหนังปลากระเบนจับก่อนเลย
อ่า ครับ
เฮ้ยกระเบนยาวหรือเปล่า
ครับ
มุกเขาจะใหญ่
มุกเขาจะใหญ่อ่า
ราคาเนี่ยจะสูงกว่า
สูงกว่าฮะสูงกว่าเยอะครับ
เพราะว่าหายากรู้ยังไงครับ
ใช่ครับผมใช่
อืม
ใช่ใช่
พอเสร็จแล้วเราได้หนังออกมาฟอกมาลงสีมาเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ลงสีเสร็จแล้วเราก็เอามาทำเป็นกระเป๋าแบบนี้
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ก่อนจะเป็นขั้นตอนของทำการทำกระเป๋ามันมีหลายอีกหลายขั้นตอน
เยอะเลยเหรอครับพี่อุย
เยอะครับผม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยว
มันต้องตัดต้องเจีย <laughs> หลายอย่างครับ
หลายอย่างเลย
ครับผมครับ
วันนี้รบกวนให้เฮียอุยเนี่ยพาไปดูกระบวนการการทำได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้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 
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะได้เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมนะครับว่ากระบวนการทำในการทำหนังปลากระเบนมาเป็นกระเป๋าสวยๆแบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับไปครับเฮียอุย
ครับสวัสดีครับ
อ๋อบนนี้เป็นชั้นสองที่เอาไว้ทำเนี่ยเหรอครับเฮีย
ครับไม่ชั้นเป็นออฟฟิศครับ
เป็นออฟฟิศแต่สถานที่ทำนี่อยู่ชั้นชั้นสาม
ครับ อยู่ชั้นสามครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ก็คือกระบวนการทำทั้งหมดอยู่ข้างบน
ครับ
เงินเต็มเป้าบ่ซอยเขาพ่อบาท เรื่องกินถนัดละบ่ต้องออกปากส่วน สายตาสอดส่องหาแต่หมองใด
เฮียครับ ข้างบนของเฮียที่เอาไว้ทำกระเป๋าหนังปลากระเบนนี่จริงๆมีมากกว่านี้ไหมรู้มีแค่นี้เอง
โอ้มีครับมีอีกหลายหลายจุดครับ
โอ้โหคิดว่าโอ้โหอุตส่าห์ส่งองค์ส่งออกกระเป๋าสวยๆเต็มเลยมีแค่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่คือเราเองเรามีหัวหน้าช่างอยู่หลายชุด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งครับหัวหน้าช่างก็จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
ก็ไปสร้างทีมใหญ่ที่ต่างจังหวัดเราเลยเปิดสาขากระจายฮะกระจาย
กระจาย อ๋อ
ตัวนี้เรากระจายอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
อำนาจเจริญ
อืม
บุรีรัมย์
แล้วก็ส่งกลับมาแสดงว่าหนังปลากระเบนเราเริ่มต้นจากที่นี่
นะครับ ครับ
ตัวตัวตัวหนังอย่างเดียว
ครับผม
แล้วส่งหนังไป
อ่าไปประกอบที่นั่นบางส่วน
แล้วก็ส่งกลับมาขาย
ส่งกลับมาครับ
แล้วก็ออกไปยังต่างประเทศ
ครับ
อ๋อนี่คือแผนการตลาดของเฮีย
ครับครับใช่ใช่เพราะวันนี้ถ้าเรา
อ๋อ ก็ได้ออกมาเป็นคุณภาพมาก
เอ่ออย่างหัวหน้าช่างเราเนี่ยเราอยู่กันมาเป็นสิบปีละ
ครับ
ทีนี้เขาอยากจะไปอยู่บ้านนอกไปดูแลครอบครัวเขาด้วยอะไรด้วยก็ไปสร้างทีมเลยไปเปิดโรงงานที่นู่นเลย
อ๋อ ก็ดีเลยนะอย่างนี้ก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับส่วนภายนอกเลย
อะไรประมาณครับผมครับ โอ้เยอะฮะ ครับครับครับใช่ใช่
อืม หลายคนสงสัยเหมือนผมสงสัยครับเฮียของของไทยเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหของไม่มีคุณภาพสู้ต่างประเทศไม่ได้ของเฮียเป็นยังไงครับ
โอ้ยสู้ได้ครับกระเบนนี่เราถ้ากระเบนนี่เมืองไทยนี่เบอร์หนึ่งฮะ
เรื่องของหนังเนี่ยผมไม่กลัว
ครับ
เรื่องการตัดเย็บต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างของเมืองนอกอะแบรนด์อย่างหรูๆเลยที่ใบละเป็นหมื่นหรือเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยนะเฮีย
ครับ
คุณภาพเหมือนกันไหม
อ๋ออย่างนั้นเลยฮะ คือบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่การตัด
ครับ
นะครับการตัดเขาใช้เอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยบางทีอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ
อืม
แต่ในลักษณะการการใช้งานเนี่ยไม่ต่างกันฮะ
ครับ ไม่ต่างกันทนทานเหมือนกัน
ไม่ต่างกันไม่ต่าง โอ้ทนฮะทนทนทนทานเหมือนกัน
แต่ลักษณะเด่นของเราคือหนังปลากระเบน
ใช่ทางนุทางฝั่งเขาไม่มี
ไม่มีของเราเนี่ยมี
ครับ ของเรามี
ดีกว่าด้วยและเห็นบอกว่ามีแบรนด์ดังๆเนี่ยมาขอให้เฮียทำเรื่องของหนังปลากระเบนเป็นวัตถุดิบในการทำกระเป๋าอีกต่างหาก
ครับ เอามีบ้างฮะมีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
แต่เราจะเอ่ยถึงใคร
<laughs> เนี่ยนะครับฝีมือของคนไทยนะครับไม่รู้เลยกันใช่ไหมเนี่ยแหละ
ครับ
บุกมาถึงถิ่นเลยทีเดียว
ครับ
อย่างกระเป๋าใบนี้ครับเฮีย วิธีการขั้นตอนหนังมันยากไหมการทำเอาหนังปลากระเบนมาทำเป็นกระเป๋าสตางค์แบบนี้ครับ
เอ่อขั้นตอนในการทำฮะอย่างสมมติได้ฟังนะครับ
อืม
อย่างชิ้นนี้ครับ
ครับ
นี่คือหนังปลานะครับเอ่อก่อนที่เราจะตัดเย็บเนี่ยเราต้องมีการเจียผิวหน้ามันออก
อืม ครับ
นะครับเพื่ออะไรอ่าและเป็นลักษณะนี้ฮะ เพื่อทำไว้เวลาเย็บ
อืม
มิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่เจียผิวหน้าออกเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยเข็มก็จะหัก
ครับ
นะครับนี่คือจุดจุดที่สำคัญในการทำหนังปลากระเบน
อ๋อนี่ข้อระวังเลย
ครับผม
หลายคนสงสัยไปเห็นตามตลาดนัดไปเห็นตามสินค้าโอท็อปไม่เคยมีใครรู้เลยว่ากระเป๋าหนังปลากระเบนอันไหนคือของแท้หรือของเทียมเราจะดูยังไงครับเฮียตอนนี้ดูยากไหมครับ
ครับ ดูยากมากครับดูยากมากเพราะว่าถ้าเป็นของเทียมที่ต่างประเทศก็ทำขึ้นมาเนี่ยดูไม่ออกเลย
อืม โหต่างประเทศเลียนแบบได้ขนาดนั้นเลย
ดูไม่ออกเลยครับ
แล้วเราจะทำยังไงครับเฮีย
ทีนี้ มีอยู่สองวิธีการ
อืม
ถ้าดูแบบผิวเผินในหน้าร้านเลยนะฮะ
ครับ
โดยทั่วไปการซื้อหนังปลากระเบนเนี่ย จับดูที่ขอบหนังนะครับ
อืม
ขอบหนังจะมีรอยคล้ายๆเออเป็นรอยลงไปใช้เล็บเนี่ยจิกไม่จิกไม่ได้เพราะว่าเป็นรอยรอยเจีย
ครับ อ๋อ
รอยร่องร่องเจียนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเรากลับไปถึงบ้านนะครับเอาเข็มลนไฟร้อนนะครับ
อ๋อ
ร้อนๆแล้วก็จี้ลงไปถ้าเป็นหนังแท้ก็จะไม่มีไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นหนังเทียมปั๊บมันก็จะทะลุเลย
อ๋อ โอ้โห
นะครับ
เทคนิคง่ายๆ
ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆ
ทำได้เลย แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าของเฮียอุยเนี่ยนะครับเป็นหนังปลากระเบนที่แตกต่างจากที่อื่น เนื่องจากอะไรไหมครับ เนื่องจากสีสันนั่นเอง สีสันของเฮียเนี่ยแปลกแล้วก็แตกต่าง อันนี้คือเป็นการ
ครับ
airbrush หรือว่าอะไรครับทำไมสีถึงสวยแล้วก็ลายเนี่ยคมมากเลยครับเฮีย
อ๋อทุกวันนี้มีสองแบบ เอ แบทก็มี inkjet ก็มี
อืม อืม
นะครับแล้วแต่รูปแบบ
นี่คือเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย
นะครับ ใช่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 ครับ
อ่า แล้วในอนาคตนี่จะมีแบบว่าเรื่องของรูปแบบกระเป๋าอะไรออกไปยังไงอีกบ้างไหมครับ
อ๋อมีครับเราออกแบบเรื่อยๆ
เรื่อย
เออตอนนี้ที่เราทำกันเยอะก็คือเอ่อซองมือถือ
ๆ อ๋อ
นะฮะซองมือถือเราทุกวันนี้ในประเทศไทยเราแทบจะมีเราเจ้าเดียวนะวันนี้ถ้าเป็นหนังปลากระเบนนะครับเรามีทุกไซส์
ซองมือถือที่มาจากหนังปลากระเบนเนี่ยมีของเฮียอุยเจ้าเดียวในประเทศไทย
อ่า ครับน่าแทบเราเจ้าเดียวครับนะที่เรามีวางขายอยู่นะครับ
นะครับอ่ะ คุณผู้ชมก็คงเห็นไปแล้วนะครับ เรื่องของหนังปลากระเบนนะครับ วิธีการดูดูยังไงนะครับ สีสันเป็นแบบไหน ก็ลองเอาไปดูนะ ถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าของดีของแท้ก็ต้องของเฮียอุย
ครับ
แต่ของแท้และแน่นอนเรื่องราวของเพลงต้องนี่ครับของทางท็อปไลน์เพราะมีเพลงเพราะๆรอคุณผู้ชมอยู่ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของคำถามนะครับ ที่เราถามกันไปว่า วันนี้นะครับเราพามาดูการทำกระเป๋าหนังเนี่ยกระเป๋าหนังที่ทำมาจากปลาอะไร ส่งคำตอบมาได้ที่ สี่เจ็ดสี่หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนครับ